โอเค
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะฮะ วันนี้ผม Nakgamer อยู่กับเลโมตี้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เย้ เลโมตี้ สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ทำอะไร แข่ง Pokemon
<laughs> ใช่ แล้วเราจะมาเล่น โอ้ย Battle Pokemon กันนะฮะวันนี้ ซึ่งเราจะลองทดสอบระบบ Battle กันวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เล่นแบบไหนดีนะ เขาเรียก Single Battle เนาะ เราก็ไม่แน่ใจกฎมัน
ไม่รู้ เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น
นั่นแหละ
เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น
น่าจะนี้แหละ Single
ได้แต่ก่อนจะเริ่มเราบอกว่าเราจะมีอะไรจะบอกเรื่องใหม่เรา
อ่าฮะว่าอะไรเอ่ย
เมื่อกี้ที่มันช็อตใช่ไหม
ใช่เกิดขึ้น
เมื่อกี้ที่มันช็อตแล้วที่เมื่อวานเราเราไมค์ให้ แล้วเราบอกว่ามันก้องก้อง
ว่า อ่าฮะ
มันก็คือไมค์ตัวเนี้ย
จริงเหรอแต่ว่าตัวที่เราให้ไปมันจะเสียแล้วดิ <laughs> ชัวร์เลย
ไม่จะบอกว่าเมื่อวานอะ
อ่า
เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้แบบเมื่อวานที่เราบอกว่าเสียงมันก้องใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่เราลองมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ตอนที่เราแบบว่าก่อนที่จะอัดเนี้ยเราก็ต้องเตรียมไมค์เตรียมหูฟังใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็ค้นพบว่า <laughs> ไมค์มันได้ไม่ได้เสียบอยู่กับกล่อง
ว่า <laughs> ไม่เป็นไรนะ
มันเป็น
โอ้โอ้โอ้
เมื่อวานที่เราบอกว่าไมค์มันก้องก้องอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
มันเป็นไมค์จาก จากโน้ตบุ๊ก ไมค์ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กแล้ว <laughs> แล้ว
นั่นไง นั่นไงเราบอกแล้ว
แล้วเราก็ลองแบบว่า เอ๊ะทำไมเสียงมันก้องเราเอาปากใกล้ไมค์ไปหรือเปล่าเราก็เลยลองเอาตัวห่างไมค์ดูเอ๊ะทำไมก็เสียงเท่าเดิม
<laughs>
มันเป็นไมค์จากโน้ตบุ๊ก
อืม เอ๊ะเมื่อกี้เราส่งแบบส่ง request ไปเห็นปะ
เฟซอะไร
เนี่ย ส่ง request battle ไป
อ่ะเรามัวแต่เล่าเราไม่ได้มอง
เอ้า ถึงว่า เอาดูดิ ดูดิ เห็นยังขึ้นยังจ๊ะ
<laughs> โอเคเราตรงหน้าจอ
อันนี้เรา
ไหนไม่ขึ้นอ่ะขึ้นแล้วโอเค
ใช้ เราใช้ Pokemon ตัวที่ยังไม่ได้ฝึกนะ เราจะได้เลเวลเท่าๆกันหน่อย เพราะว่าตอนนี้เลโมตี้นะฮะ ยังเล่นไปไม่ได้ไกลมากนะฮะ เราก็เลย
เธอ
<laughs> เลเวลเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยฮะ
เธอ
ซื้อมากี่ ซื้อมาเล่นนี่
สูงสุดสามสิบ
นี่มันผ่านมันประมาณจะเป็นปีแล้วนะเนี่ย
ไม่ถึงปีเลย
<laughs> แหม
เราค่อยๆเล่นแล้วเราก็แบบ ฝึกหลายๆตัวพร้อมๆกัน
แหม เอ้ขึ้นยังเนี่ยกดยัง
แป๊บนึงนะกำลังอ่านกด Single Battle อ่ะ
Yeah
โอเค
Single Battle นะมันจะเป็นการดันเลเวลของ Pokemon ให้มันประมาณไปที่ ห้าสิบ เท่ากันนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ จะได้แบบไม่รบกวนการโกงกันเกินไปอะไรอย่างนี้ในเรื่องของเลเวลนะ ซึ่งก็โอเคแหละ แต่ว่าใช้ Pokemon เทพไม่ได้นะฮะ
อ่า
ซึ่ง
ตอบรับไปแล้ว
ฮูเร่
ไม่แต่เมื่อกี้มันเขียนว่าได้ไม่ใช่เหรอหรือยัง
เอ๊ะได้แล้วนี่เนี่ย รอมันช้าหน่อยเราใช้ สามจี เล่นนะ โทษที
เบอร์เบอร์บูบู
<laughs> ก็มันไม่มี Wi-Fi นะ
บูบู บูบูบู
ต้องเข้าใจหน่อยสิว่าเน็ตหอเรามันไม่มี Wi-Fi <laughs>
อยากกินหนมจัง
อยากกินอะไรเราไม่เราไม่มีป๊อกกี้นะเรามีอันนี้แทน
อยากกินตอนนี้นะแต่ว่า เอ้ย
เย้ได้แล้วมาดูซิ Battle Start โต
อะไรอ่ะ
เราจะใช้ป๊อกกี้ Pokemon ในปาร์ตี้เรานะฮะ ทาดา
เอ๊ะ
ปาร์ตี้เราคือ Pokemon เลเวลประมาณ สามสิบ สี่สิบ ซึ่งมันก็ดันมันก็ยังไม่ได้ฝึกเลยอะเป็น Pokemon ที่จับมาจาก จากในในสวนเขาเรียกอะไรนะซาฟารีใช่แล้ว
แป๊บนะ
นี่ อย่าลืมนะอย่าลืมเราต้องฮะ
ทำไม ทำไมตรง Pokemon list มันเป็น Pokemon แบบ box ปกติของเรา
อ้าวเราไม่เราไม่มี Battle Box เหรอ
มีนะแต่ทำไมมันไม่ขึ้น
เออก็เลือกใน Battle Box มาดิ
Battle Box แต่ทำไมมันขึ้นเป็น
เฮ้ย
Pokemon ปกติล่ะ
เอ๋จริงเหรอ ไม
อืม่
cancel ก่อนไหมไปไปไปเช็คดูก่อนไหม
ไม่มีใครอยู่ไม่ยังด้วย
เอ๋
ลองลอง Battle ก่อนก็ได้
ได้ได้ได้
อ่ะอ๋ออ๋อนี่ไงมันเลือก Battle Box
นี่ไงเย้
อะไรเนี่ยอ่ะ
ทาดา นี่อย่าลืมมาพากย์เสียงกันนะเรา เรามาพากย์เสียงกันนะจ๊ะ
เออ
โอเค ผมจะเอาตัว
เออเขาให้ทำอะไร
เล่นหกตัวเลยมา
หกตัวเลยก็ได้
นี่แต่ตัวที่ยังฝึกไม่เสร็จทั้งนั้นเลยฮะอันนี้ แต่เราก็จะเอ้ยเดี๋ยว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  เอ่อ เดี๋ยวนะ จัดทีมกัน ตัวแรกที่จะส่งออกไปคือตัวนี้ครับผม นี่ฮะ เรียนตามระดับความเก่งกาจ เลเวลต่ำก่อนไปก่อนนะฮะ โอเคเราพร้อมแล้ว ทาดา
โอเค
ไปเลย
อืม
นี่เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวแลกแลก Pokemon กัน
อีกแล้วเหรอเราเล่นไม่ทันแล้วเนี่ย
เราจะเอาตัว เราเอาตัวชายนี่ให้เลยนะเนี่ย
อ่าเมื่อวานน้องน้องชายเราก็ถามอยู่ว่ามีตัวใช้เนี่ยหรือยังเราบอกว่าเราไม่ต้องจับเอง
<laughs> มีคนเอามาให้ตลอดนะเรา
แล้วเราก็ไม่ต้องเล่นด้วยเอะอะเอะอะก็มีเอะอะเอะอะก็มี
แหม
มี Pokemon ดีๆเต็มไปหมดเลยเล่นไม่ทันทำยังไงดี
ได้มา อะแหม ทาดา
ทำเป็นตัดผมสั้นนะ
<laughs>
มันมอนไปเลย
มอนมอนคิดถึงจังเลยฮะผมเอามอนมอนไปแลกกับเลมอนตี้มานะฮะจำได้
มันมอน
เอ๊ะ
ตัวมันแบบตึ๊บตึ๋งตึ๊บตึ๋ง
ขอโทษนะในความช้านะทุกคนฮะเน็ตผมอืดนะฮะ
เออ <laughs> หน้าจอเรายังไม่ขึ้นให้ไฟเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่เคยใช้ตัวนี้เนี่ยมันมีท่าอะไรบ้างเนี่ย
อูอ
Laser Leaf Magic Leaf Glassy Terrain
ู เดี๋ยวนะเราลืมไปแล้วว่านี่มันท่านี้มันอะไร
<laughs> ก็ลืมหมดแล้วเนี่ย Wish คืออะไรอ่ะ
ท่านี้มันทำอะไร
นี่ท่า Wish คืออะไรอ่ะลองใช้ดูดีกว่า
เออนั่นน่ะ
ไปเลยโฟลเอเต้
เพื่อ
สู้เขาเราทำได้ นี่มันท่าอะไรเนี่ย ไอ้
อะไรอ่ะอ้าว
ทับเราอ่ะ
อ๋อ ก็ลองใช้ดูเราลืมว่ามันทำอะไร
เฮ้ยเนี่ย วิชวิช แล้วมันมีประโยชน์อะไรเนี่ย
เอ๊ะนี่ตัวนี้ตัวนี้มันทำท่านี้ได้ด้วยเหรอ
มันคือท่าอะไรอ่ะมันแล้วมันมีประโยชน์อะไรเมื่อกี้
ไม่รู้เลย อ๋อมันไม่ใช่ตัวไอ้แบมบี้แบมเบ้อะไรใช่ไหมแบมเบ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว ลองนี่ดีกว่า Magical Leaf ใบไม้มหัศจรรย์
บอกเราทำไม
เดี๋ยวก็เห็นเองฮะอ๋ออย่าตบหน้าเรา
อ่า
อ๋ออย่าตบหน้าเรา อ๋ออย่าตบหน้าเรา ทำไมต้องตบกันด้วยเนี่ยเราทำอะไรผิด กินใบไม้เลยนี่นะไม่เข้าอะไรเนี่ย
มา
เอ้ยเอ้ยวิชเป็นคำ นี่ฮะความความปรารถนาเป็นจริงฮะเลือดเต็มเย่
อะไร อ๋อ
สู้เขาเราทำได้
นี้
เดี๋ยวนะมันท่านี้ไม่เข้าเลยเหรอ
นะ
ขี้โกงอ่ะของของเรามันเพิ่งไม่เคยเล่นตัวนี้
ทำอะไรดีนึกไม่ออกอ่ะ ปิ
อ๋ออย่าทับเรา แบนเลยนี่เนี่ย no ไม่ ไม่เราจะตายแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยต้องต้องเปลี่ยนท่าแล้ว ต้องใช้ Razor Leaf ครับผมว่าต้องทำได้
อ่า บอกตลอดเรารู้ตลอดว่าใช้อะไร
ไม่
บูม
มาอย่าตายนะ เฮ้ยไม่ตายโอ้ยเลือดเหลือหนึ่งยังจะสู้เขา
โถโถ
โคตรจะเข้าเลยอ่ะ <laughs> ไม่เราสู้ไม่ได้แล้วเราถอย เอาตัวอะไรมาสู้
เดี๋ยวนะ
ก็มันสู้ไม่ได้อ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลองเสี่ยงดู อย่างน้อยเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนภูมิประเทศก่อนก่อนตายนะเราต้องเปลี่ยนภูมิประเทศก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนสิให้เราใช้ท่าก่อนดิ
ขอโทษด้วยนะตัวนี้เราฝึกมาอย่างดี
<laughs> ไม่เอานะมอนมอน
เห็นเราเล่นช้าๆอย่างนี้คือเราเล่นจริงจังนะเราฝึก Pokemon ทุกตัวอย่างแบบ มีแผนการ
ใจร้าย
พูดเป็นจริง
<laughs> เดี๋ยว ต้องเอานี่เลยฮะสู้เขาเจ้ามนุษย์เจ้านกทองคำไปเลยโกลเด้นเบิร์ด รอฮะเน็ตช้า
เดี๋ยวนะใครเน็ตช้าเนี่ย
<laughs> เน็ต เน็ตช้าใจเย็นนะ สามจี ก็เงี้ย มาแล้วผม ทาดานกทองคำ นี่สวยไหมเดี๋ยวจะตัวนี้ให้ตอนจบเกม
สีมันเหมือนอึอะ
<laughs>
มันไม่เห็นไม่รู้อะเราว่าสีเดิมมันสวยกว่าแม่เนี่ย
จริงเหรอแหมเสียใจ
มันน่าจะมีวิงวิงอะถ้าเป็นสีทอง
อือฮึ
<laughs> สีทองมันน่ามีวิงวิงพอมันเป็นสีทองแบบ matte matte แล้วมันแบบอุนจิ
นี่เลยจัดไปท่านี้ฮะ เจอท่านี้ก่อนเจ็บ
บอกเราสิท่านี้ไง
ท่านี้เลย มันมันชื่อจำชื่อท่าไม่ได้
ท่านี้
<laughs> โอ้ยอย่าใช้ Secret Cover ไม่เราจะตาย
ขอโทษนะ ขอโทษ <laughs> ว้าว
ทำไมเก่งจังเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยโอ้ยเราจะฆ่ามันแล้วมันก็มากินเบอร์รี่อีกอ่ะขี้โกง
ไม่ขี้โกงมันก็คือแบบ
โอ้ยโอ้ยจะแพ้แล้วนะไม่เอานะ นี่เลยครับ Assurance มันคืออะไรไม่รู้อะ กดไปก่อน สู้เขาเจ้านกเจ้านกทองคำเราว่านายทำได้
อ่ะ
อย่าตบหน้าเรา
สองทีขอสองที
ไม่ตบหน้าเรา
บายอุนจิ
เออตบหน้าเรา
มันเป็นนกอุนจิอ่ะ
มันเป็นนกไชนี่ใช่นะหน่อยแน่ไม่ยอมหรอก
อุนจิ
เราจะใช้ตัวอะไรฆ่ามันได้อ่ะ
เราว่าตลกอะมันมันมันก็ยืนโยกแบบแล้วก็ยิ้ม
นี่เราจะส่งกุรุกุรุไป ไปเลยเจ้ากุรุกุรุ ทาดา เสร็จแล้วแน่จากตอนนี้เรา เก็บเลี้ยวมันมา
นึกถึงคุณปู่คิตะคิตะ
<laughs> คือปู่คิตาคิตานี่มาจากเรื่องอะไรนะ
เดี๋ยวนะกุรุกุรุก็แม่มดกุรุกุรุ
นี่ ใช่คุณลูกกุรุ ผมคือคุณปู่คิตาคิตะ ดูท่าเต้นระบำของผมสิ เสร็จฉันละ Poison Jab นี่ ในที่สุดเราก็สู้ได้ครับในที่สุดเราก็สู้ได้
ขอทิ้งท้าย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันมอนตายเหอะมันมอน
สู้เขาเจ้าหนูเราดูว่านายทำได้ เอ่อ Flutter คือท่าอะไรวะ ไม่ได้เล่นนานครับจำไม่ได้ว่าท่าอะไรเป็นท่าอะไรเหมือนเราลืมหมดเลย
นี่ก็ได้
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ อะไรอ่ะโอ้ยไม่
ทำไมหนีทันก็ไม่รู้เนาะ
อะไรเนี่ย
เฮ้เดี๋ยว เฮ้เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ ฮ่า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  งงแล้วสิงงเลย ทาดา เสร็จแล้วล่ะ double kick ไปมัน เราจำไม่ได้ว่าตัวนี้มันธาตุอะไรอ่ะ นิโดลีน่าเนี่ย
เราจำไม่ได้ว่าท่าไหนมันแรงเดี๋ยวสิอ้า
เฮ้ยไม่เข้าเลยอะอะไรเนี่ย double kick เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เข้าเลย นี่จะอึดไปไหนเนี่ย
เราบอกแล้วว่าเราฝึกมาอย่างดี
อึดไปไหนให้เราหน่อยเนี่ย หน่อยเนี่ยเราต้องใช้ท่านี้ฮะ Horn Attack ครับเราต้องรอทุกท่า ฮือ เดี๋ยวนะ
โอ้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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะแรงเลยปะเนี่ย
อ่า
โอ้ยเราจะอะไรไปสู้เนี่ยเราไม่มีอะไรไปสู้แล้วเนี่ยโธ่
ฝึกสิฝึกในยิมนั้นน่ะที่มันแบบให้โยนบอลตุ่ม ตุ่ม
ไอ้ตัวนี้มันจะสู้อะไรไหมเนี่ยสู้เขาเจ้าหนูน้อยฉันรู้ว่านายทำได้
เด็ดอย่าช้าเด็ดอย่าช้า
ไป ไปเลยไรเดอร์
โอ้ยไม่อยากให้มันพัฒนาร่างอ่ะดูดิ
นี่เลยฮะ Dragon Rage เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราพลาดแล้ว ไอ้ตัวนี้มันธาตุ Fairy นี่หว่าของของน้องแก่อะ
แบมแบม
ไม่
แล้วยังไงเรายังไม่รู้เลยว่าธาตุ fairy อะไรยังไง
ธาตุ Fairy เราแพ้ธาตุไง ง่ายจะตาย เฮ้ยยังไม่ตายสู้เขา Dragon Rage เดี๋ยวนะมันเบาไปปะเนี่ย ถอยถอยถอยหนูไอ้หนูถอย ไอ้เสือแผ่นเปลี่ยน Pokemon
อย่ารีบไปเลยนะอย่ารีบไปเลยนะ
สู้เขาเจ้าหนูน้อยฉันเชื่อว่านายทำได้เฟีย มาแล้วครับผม
โธ่
ก็มันสู้ไม่ได้อ่ะนี่นี่น่ารักไหม
ไม่อะเราไม่จับด้วยซ้ำตอนเราเจอ
เอ๊ะ
เราแบบรีบๆสู้ให้เสร็จ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวนี้เราอุตส่าห์มั่นใจว่ามันจะไม่ตาย ไม่
บายบาย
ทำไมทำกับเราอย่างนี้เรามีแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้อ่ะเราไม่มีอะไรให้สู้แล้วเนี่ย
นี่ตัว
โอ้ยเราเหลือแต่ต้นตัวนี้เราใครริวสู้เขาลูกเรารู้ว่านายทำได้
อ่า อ๋อทำไมได้พัฒนาร่างไวจัง
ฮ่าฮ่า ต้องใช้ท่าน
เราเล่นมาตั้งนานยังไม่ได้พัฒนาร่างเลย
บินลูกบินบินบินหน่อยลูกบิน
กินทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งใช้ไม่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 นะ
นะ ตูมตูมตูมโอ้ย
เฮ้ยเสร็จแล้วล่ะ นี่เย้ สู้เขาลูก
โอ้ยถ้าตายนี่สวยอ่ะ
เฮ้ย
ดีกันแหละ ให้ตายเหอะ Pokemon น่ารักน่ารักที่เก่งๆนี่มีอยู่เยอะเลยนะ
ใช่ไหม
บูดิว
ไอ้ตัวเจเสร็จเราตัวนี้ไม่มีทางรอดหรอก <laughs> ตัวมันนายเล็กเกินไป เราจะใช้ท่านี้ฮะ
ไม่
ลากอนรัช บอกเขาทำไมเนี่ยเขาก็รู้หมดเลย บิน
ตีบอก ตลอดอะ
ฮ่าฮ่า
น่าเกลียด
ไม่เอานะเราตายมาหลายตัวเราเหลืออยู่สองตัวแล้วก็แพ้ดิ ไหนมีอะไรมาส่งมา เดี๋ยวนะเน็ตอืดปะเนี่ย
เน็ตไฟเน็ตครับ
ฮ่าฟิเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันธาตุอะไรเนี่ยต้องธาตุไฟ เราจะต้องเพิ่มความเร็วก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลืม <laughs> ลืมว่าเลือดน้อย
อะไรอะ
เราลืมว่าตัวเองเราเลือดน้อยอ่ะเรากดผิดอ่ะ
ปูมโถนิดเดียวเอง
เราไปเดี๋ยวนะไอ้ท่านี้มันทำให้เราติดพิษตลอดเวลาเนี่ย ฮ่าเสร็จเราละเดี๋ยวไม่เอานะเราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้วโน
อันนะ
เอาควาเทลหวังว่านายจะทำได้ลูกชาย
บูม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 ไปแล้ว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 โธ่
อ่าเราเสร็จก่อน ไม่ทำไมไม่ตายอ่ะทำไม
อ่าฮะ
เราไม่มีอะไรสู้แล้วเนี่ย
บาย
เราไม่มีอะไรสู้แล้วเนี่ยเราไม่มีตัวไหนสู้ได้เราตายหมดแล้วเนี่ยโธ่
บาย
เออ
โอ้ยเราไม่ได้ให้เบอร์รี่ตัวนี้ไว้เหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเก็บเบอร์รี่เพิ่ม
นี่นี่ทำเบอร์รี่ไว้กี่ต้นเนี่ย
โอ้ยเยอะมากเก็บไม่ทันขี้เกียจเก็บ
ทำอยากจะเล่น Harvest Moon นะแหม เฮ้ยเรารู้อะไรต้องทำได้ลูก เราเชื่อมั่นในตัวนาย จัดไปเลย Dragon Rage
ใจเย็นใจเย็น
เสร็จแล้วล่ะ
บาย
<laughs> ผมปล่อยมือแล้วฮะ <laughs> นี่เข้าตั้งนิดนึง
<laughs> ตอนนิดนึง อ๋อ
เออไม่รู้จะเอาอะไรสู้อ่ะ นี่ฮะ เสร็จเรา อย่ากินเบอร์รี่ดิโธ่ นี่เราเหลืออยู่ตัวเดียวก็ให้เราฆ่าอีกตัวหนึ่งหน่อยไม่ได้หรือไงเราโธ่ อย่าพ้นฟาง เฮ้ยไม่ตายโอ้สุดยอดมาก
อ่า
เสร็จเราละซ้ำด้วยท่าเดิมมีอยู่ท่าเดียวใช้ได้ ถ้านายฆ่าได้แล้วก็ฉันจะให้นายเลยสิบบาทสำหรับบ้านกริฟฟินดอร์ ทำไมไม่ตายอ่ะ
มันเป็นเต่า
ไม่เกี่ยวโอยแพ้เลยเห็นไหมเนี่ยแพ้เลยบูบูต้า
อ้าวแพ้แล้วเหรอ
แพ้แล้วไม่มีอะไรสู้แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เอาตัวมังกรออกมาเลยอ่ะ มีตัวมังกรอีกตัวยังไม่ได้เอาออกมาเลย
ก็เนี่ยหัวด่ะ แพ้แล้วบุ๋ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ ทุกคนจำไว้นะฮะถ้าจะเล่น Pokemon แข่ง battle นะฮะอย่าอย่าเซตที่ไม่ได้ฝึกมานะ โอเค แลก Pokemon กันหน่อยมา มีตัวใหม่ๆจะให้ด้วยไม่รู้จักได้ปะเดี๋ยวลองดู อยากโชว์ระบบแบทเอ้ยเขาเรียกอะไรระบบ yes
ระบบแรก
ระบบแลก Pokemon ใช่นึกชื่อไม่ออกขอโทษ
เราไม่รู้จะเอาตัวไหนไปแลกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ
เอ่อ yes เทรดกันมาเทรดกันแล้วมามา เอ้ยกล้องจะแบตหมดแล้วอะดึง
อะไรนะ
<laughs> กล้องจะแบตหมดแล้ว
เอาเร็วๆเข้า
yes save เรา save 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 ฮ่า เนี่ยขอโทษที่เน็ตเราช้านะเน็ตเราช้าจริงๆบูบูบุย
ช้าจัง
ก็มันเป็น สามจี นี่นะ
Wi-Fi สิเนาะ
มันไม่มี Wi-Fi นะเนาะ
Wi-Fi สิเนาะ
ไม่มี Wi-Fi นะพี่ชาย
ดอง
ก็ Wi-Fi ที่พ่อผมมันไม่มีนะพี่ชาย
ทักสกายมา
เฮ้ย
อ่า
เอ้ยมันไม่
เน็ตช้านะเรา
มันช้าจริงอ่ะเนี่ยมันช้าจนแบตเราจะหมดแล้วเนี่ยแบตกล้องตาดา
ไม่จะบอกว่าที่ส่งมาตอนสี่ทุ่มสิบสี่มันเพิ่งเด้งขึ้นมาในสกาย <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ด
เอาจริงปะเนี่ย โหมันดีเลยเนี่ยเรา อ้าว fail connection จบเลยกำ
อืม
bye โอเคงั้นไว้คราวหน้าก็ได้มั้งรู้สึกว่ากล้องเราแบตหมดแล้วแหละโอเคครับผมรู้สึก
เออ
connection fail อ่ะ โอเคครับไม่เป็นไรไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการแคสเกม Pokemon กับผมนะฮะ Nakgamer และเลโมตี้
บาย
bye
บายบา
bye bye
ย บาย
bye
บายบาย
bye bye
เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อใน Pokemon เนี่ย
ไปไหนต่อ
จะไปไหนต่อ
ทาดา